สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ Hello, hello, everybody. Have to make video. Have to close Facebook and YouTube because get someone try to get in. Try to steal all the detail. Try to get the money of my YouTube and my Facebook. Have to, what's it called? Close, yeah. Close Facebook and close YouTube. Thank you for everybody follow me. Thank you very much, and I will add you friend when after I get new Facebook. Just unlucky me, so I'm never get the money of my YouTube and Facebook. Closer, maybe this month or next month, but nothing. Somebody stole it, so the person stole enjoy. Have your life great. Okay. What how you done to the person, dumb to the person. สวัสดีครับ ทุกท่าน พ่อพ่อแม่แม่ป้าป้าน้าน้าป้าป้าทั้งหลาย ทุกท่านนะครับขออนุญาตปิด Facebook แล้วก็ YouTube นะคะ เพราะว่าโดนแฮ็กค่ะ โดนแฮ็กข้อมูล ขโมยข้อมูล พยายามที่จะนั่นแหละ ขโมยคลิป ลง แล้วก็ลงคลิปลงอะไรเนาะก็เออคลิปมันหายเนาะมันหายไปไหนก็นั่งทำอยู่เอ้ามันหายไปไหนอะโดนแฮ็กขอปิดนะคะ <sighs> จะได้รายได้แล้วเชียว ก็โชคชะตา ปิดก็ปิด YouTube Facebook แต่ก็จะเมื่อสมัครใหม่แล้ว เดี๋ยวจะขออนุญาตขอเพิ่มเพื่อนหรือขออนุญาตเข้าไปเป็นเพื่อนหรืออะไรก็แล้วแต่นะคะโปรดเมตตารับด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ จาก <laughs> ผู้อาภัพ <laughs> โอ้มันจะได้ตังค์อยู่แล้วอะใจร้ายเนาะคนที่ทำเนี่ย ก็ขอให้ชีวิตคุณมีความสุขนะคะ คนที่ทำคนที่แฮกคนที่กลั่นแกล้ง เอออ่ะฉันอาจจะไปทำคุณไว้ก็ได้ ชดใช้ให้แล้วนะอภัยให้อโหสิกรรมให้ต่อกัน เลิกแล้วต่อกัน ภพชาตินี้ จบ <sighs> ขอบคุณค่ะ ที่เข้ามาดู เข้ามาชม Thank you everybody to add or follow or whatever thing and have to close YouTube, Facebook now. <sighs> มีอะไรอีกไหมอะที่ เนาะเกิดมาไม่มีความรู้นี่เนี่ยแย่เนาะ กฎหมายก็ไม่รู้ คนที่มันเก่งงานเก่งทุกสิ่งทุกอย่าง แต่ก็ รอที่จะ มาเบียดเบียน บุคคลอื่น ทำนาบนหลังคนอื่นอะไรอย่างเงี้ยเนาะเขาเรียกใช่ปะ ทำงานบนหลังคนอื่นอะไรแบบเนี้ยเนาะ ไม่เป็นไรหรอกฉันรู้ว่าน้ำหน้าอย่างเธออย่างเธออย่างคุณอย่างคุณนะไม่รู้ใครหรอกนะที่ทำสิ่งนี้นะ ไม่มีหรอกความละอายอะถ้ารู้สึกละอายก็คงไม่ทำหรอก ก็ขอให้มีความสุขกับชีวิตนะได้เกิดมาบนโลกใบนี้ได้เกิดมามีชีวิต ครั้งหนึ่งได้เกิดมาเป็นมนุษย์ ได้มาสร้างกรรมชั่วก็แล้วแต่ ไปละขอบคุณค่ะ ขอให้ทุกท่าน มีความสุข เจอแต่สิ่งดีๆ ไม่เจอสิ่งที่มันบั่นทอนจิตใจแล้วก็อะไรที่มันโหดร้ายกับชีวิต แต่ถ้าไม่เจอให้มีสติ อย่าคิดอะไรที่มัน สั้นๆให้คิดอะไรที่มันแบบโอ๊ย ไอ้มดฉันขอโทษ ฉันไม่ได้เจตนา อุ้ยหลบมันมดน่ะมันมาปีนนิ้วอ่ะ ก็เลยเอาปัดออกแล้วก็ขาบ ศอกไปโดนอ่ะเห็นไหมเนี่ย เราไม่ได้เจตนา โอ๊ย อะไรของฉันวะเนี่ย บาปเยอะ สรุปจะต้องเวียนว่ายตายเกิดอยู่ต่อไปใช่ไหมเนี่ย ฉันขอโทษฉันไม่ได้ตั้งใจฉันไม่ได้เจตนา โอเคครับ ขอบคุณค่ะที่เข้ามาติดตาม ขอบคุณนะคะที่เมตตา ขอตัวค่ะขอบคุณค่ะ